สวัสดีค่ะทุกคนเมย์จาก Happi Cup นะคะ วันนี้เมย์จะมาพูดเรื่องว่าทำไมเมย์ถึงตัดสินใจมาเริ่มทำแบรนด์ถ้วยอนามัยแฮปปี้นะคะ แล้วก็อยากจะเล่าด้วยว่าแฮปปี้เนี่ยสามารถทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการลดภาวะโลกร้อนหรือลดมลภาวะต่างๆในโลกนี้ได้ยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วอ่ะถ้วยอนามัยอะค่ะเป็น Product ที่สามารถช่วยให้เราลดขยะบนโลกนี้ได้มากๆเลยนะคะ ลองคิดภาพตามว่าใน 1 เดือนนะคะผู้หญิงคนหนึ่งมีประจำเดือนประมาณ 3 วันถึง 7 วันใช่ไหมคะ แล้วปีหนึ่งก็ประจำเดือนมาทุกเดือนเลยคือ 12 เดือน ลองคูณดูก็ได้ค่ะว่าปีปีหนึ่งอ่ะเราสร้างขยะจากผ้าอนามัยเยอะขนาดไหน เดือนหนึ่งถ้าลองเอาแค่ 3 วันมาคูณกับผ้าอนามัยที่วันหนึ่งต้องใช้ทั้งกลางวันกลางคืนประมาณ 5 แผ่น เท่ากับเดือนหนึ่งมีผ้าอนามัย 15 แผ่นเอาไปคูณ 12 เดือน ก็จะเกิดผ้าอนามัยทั้งหมดขึ้น 180 ชิ้น ซึ่งเป็นปริมาณที่เยอะมากๆ ที่สำคัญนะคะ ผ้าอนามัยเนี่ยจริงๆเป็นขยะติดเชื้อ ซึ่งมีกระบวนการในการทำลายทำได้ยากกว่าขยะประเภทอื่นๆอีก เพราะฉะนั้นน่ะการใช้ถ้วยอนามัยแน่นอนถ้วยหนึ่งเราสามารถใช้ได้ 5 ปีถึง 10 ปีนะคะ ดังนั้นเราสามารถลดปริมาณขยะได้มหาศาลเลยค่ะเมย์ได้คำถามจากลูกค้าหลายคนมากๆว่าเอ๊ะทำไมแบรนด์แฮปปี้ของเราอะค่ะถึงเลือกทำ packaging เป็นตัวพลาสติกในขณะที่แบรนด์อื่นเนี่ยเลือกที่จะให้ถุงผ้า แล้วพลาสติกอ่ะมันรักโลกยังไงหรอ จริงๆมันเป็นวัสดุที่เหมือนจะต้องห้ามในการใช้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่ากรวยเนี่ยเราผ่านกระบวนการคิดมาเยอะมาก คือโจทย์ของเมย์ที่ให้กับดีไซเนอร์ที่เป็นคนคิดกรวยค่ะ คือเมย์บอกเลยว่าเมย์อยากได้ตัว packaging ที่สามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานๆ ตลอดอายุการใช้งานของถ้วยอนามัยโดยไม่ต้องมีการเปลี่ยน แล้วก็สามารถรักษาความสะอาดของถ้วยอนามัยได้ในระหว่างที่ถ้วยอนามัยถูกเก็บอยู่ใน packaging ก็คือจะไม่มีอะไรสัมผัสกับตัวถ้วยอนามัยของเราเลยทำให้มั่นใจได้ว่าหลังการต้มหรือหลังการฆ่าเชื้อถ้วยอนามัยเนี่ยถ้วยอนามัยจะถูกเก็บอย่างสะอาดในนี้ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวนี้ก็สามารถพกพามีขนาดเล็กใส่ไปในกระเป๋าของเราได้ หรือว่าในขณะเดียวกันก็สามารถเอามาตั้งตาก แบบลักษณะนี้ได้ด้วย หรือว่าตั้งซ้อนกันอยู่ที่บ้านขึ้นไปหลายๆชั้นอย่างเงี้ยค่ะก็ได้สำคัญคือตัววัสดุอะค่ะเมย์เลือกใช้เป็นพลาสติกประเภท PP ค่ะ ซึ่งพลาสติกประเภท PP เนี่ยเป็นพลาสติกที่สามารถนำไปรีไซเคิลกลับไปใช้งานได้ 100% เลย แน่นอนว่าในทุกกระบวนการผลิตอะค่ะมันก็จะต้องมีของเสียที่เกิดขึ้น หรือว่าสินค้าที่เป็น defect เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ซึ่งของ Happy เนี่ยชิ้นไหนที่เป็น defect ถูกนำไปบดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำไปฉีดเป็นพลาสติกประเภทอื่นๆ เช่นเป็นเก้าอี้เป็นกระถางต้นไม้หมดเลยนะคะ ดังนั้นจึงมั่นใจว่าถ้วยของเราอันเนี้ยถ้าคุณใช้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดมลภาวะลดขยะของโลกนี้แน่นอน อย่างที่2นะคะก็จะเห็นว่ากรวย pocket สีขาวของเราอะค่ะไม่มีการสกรีนลายใดๆลงไปเลยอะค่ะเพราะว่าเราตั้งใจ ให้เหมือนกับกระบวนการผลิตเนี่ยไม่เกิดสารเคมีใดๆขึ้นจากการสกรีนลายนะคะ ทีเนี้ยพอมันเป็นกรวยสีขาวเกลี้ยงๆแบบนี้ค่ะ ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะตกแต่งยังไงสำหรับอย่างที่3นะคะก็คือเราเลือกที่จะทำตัวกรวยตัวนี้ค่ะให้เป็นสีขาวไม่ทำให้เป็นสีอื่นๆหรือว่าไม่ทำให้เป็นสีดำนะคะเพราะว่ากระบวนการทำให้มันเป็นสีอะค่ะมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า carbon black จากกระบวนการที่ทำให้เกิดสีซึ่งเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเช่นกันเราก็เลยเลือกที่จะทำกรวยตัวนี้ค่ะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ยังไงถ้าคลิปหน้ายังติดตามกันอยู่นะคะก็ลองแบบคอมเมนต์มาว่าอยากให้พูดหัวข้ออะไรหรือว่ามีคำถามอะไรก็ถามมาทางแอดมินหรือใส่ไว้ที่ด้านล่างได้เลยเราก็จะเอาหัวข้อพวกนี้ค่ะมาตอบเป็นคำถามกันก็จะมีเนื้อหาอื่นๆให้ตามกันไปเรื่อยๆนะคะยังไงวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ